สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ได้เวลารีวิวรองเท้าคู่นี้ตะแดน adidas adizero adios Pro สอง นั่นเองครับ ก่อนจะไปรีวิวความรู้สึกของการใช้งานคู่นี้นะครับ เดี๋ยวมาเจาะจุดเด่นของ Adios Pro สอง กันหน่อยนะครับ ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ จุดเด่นข้อแรกนะครับสำหรับ Pro สอง นั่นก็คือโฟม Lightstrike นะครับ รุ่นนี้เป็น Lightstrike Pro นะฮะซึ่งก็มาตั้งแต่รุ่นแรกแหละ รุ่นแรกก็มี Lightstrike Pro เหมือนกันนะครับ จะให้ความหนานุ่มเด้งที่แตกต่างกับตัว Lightstrike ปกตินะนี่คือรุ่นที่สอง รุ่นที่สอง ก็เต็มแผ่นเหมือนกันเลย เหมือนกันทุกประการนะครับ ความสูงก็เป็นไปตามสมัยนิยมของรองเท้าวิ่งในยุคนี้นะครับ นั่นก็คือต้องสูง ต้องหนา ต้องนุ่มนะ ความสูงของรองเท้าคู่นี้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า ซึ่งผ่านเกณฑ์ที่ทาง World Athletics เขาออกกฎเอาไว้นะครับ ถัดมา Energy Rod ที่อยู่ข้างในนี่นะ Energy Rod ที่อยู่ข้างใน คู่นี้เราจะไม่เห็นนะครับ ใน Pro หนึ่งเราจะไม่เห็นแต่ Pro สอง นี่เขาคว้านมาให้เลยนะว่าให้เขาใส่จริงๆนะเว้ย Energy Rod เนี่ยต่างจากคนอื่นนะคนอื่นเขาจะให้เป็นเขาจะใส่เป็นแผ่นเพลทเป็นแผ่นๆนะแต่ที่ของ Adidas เขาจะให้เป็นแท่งๆทดสอบมาละเขาเชื่อว่าใส่เป็นแท่งๆแบบนี้เนี่ยเวลาเราวิ่งนิ้วของเราเนี่ยมันจะ feel มันจะโดนมันจะมีโอกาสโดนตัวแท่งคาร์บอนได้มากกว่าใส่เป็นแผ่นๆเพราะว่าเราลงเท้าไม่เหมือนกันเนี่ยแต่ละคนลงเท้าซ้ายลงเท้าเอียงไปทางนิ้วก้อยบ้างเอียงไปทางนิ้วโป้งบ้างอะไรเงี้ยเพราะนั้นเขาเลยใส่เป็น Energy Rod เป็นแท่งๆวางเรียงตามกระดูกนิ้วเท้าของเราแล้วก็คว้านให้ดูด้วยนะว่าฉันใส่จริงๆนะเพราะว่ารุ่นแรกมีคนบอกไม่ไม่ใส่ไม่หรอกมีคนผ่าแล้วใส่เหมือนกันครับแต่รุ่นนี้คว้านให้เห็นเลยก็เป็นดีไซน์ที่แปลกตาดีนะครับสำหรับคู่นี้ซึ่งก็คือจุดเด่นข้อที่สามเลยว่าดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยผมว่าเพื่อนๆหลายคนเห็นแล้วก็ชอบอ่ะมันทันสมัยดีอ่ะมันดูแปลกๆดูน่าสนใจนะครับมีการคว้านบริเวณ midsole ตรงนี้ทิ้งออกไปด้วยนะฮะดูซิ่งมากนะครับสำหรับดีไซน์คู่นี้ สี่ ก็คือตัว Ceramage สองจุดศูนย์ นะครับแบบโปร่งโปร่งแสงแบบนี้เลยนะเพื่อนๆอยากจะให้รองเท้ามันเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็แค่ใส่ถุงเท้าสีนั้นนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งบางคนบอกไม่ชอบสีส้มตรงนี้นะไปเอาถุงเท้าสีเขียวมาใส่นะครับรองเท้าคู่นี้ก็จะกลายเป็นสีเขียวทันทีนะครับก็จะเป็นขาวตัดเขียวขึ้นมาทันทีนี่ก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งแต่ตัว Ceramage สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับผิวสัมผัสเนี่ยมันเหมือนพลาสติกนะเหมือนพลาสติกมากเลยแต่มันระบายอากาศได้ดีนะครับเวลาตอนที่ผมใส่วิ่งก็ไม่ค่อยอบร้อนเท่าไหร่นะครับแล้วก็น้ำก็เข้าได้ปกตินะ อ่าโอเค อันนี้ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือ rocker shape นี่ super shoe ในสมัยนี้ต้องเป็น rocker shape แบบนี้นะครับ มีความโค้งชันบริเวณหน้าเท้าเพื่อเพิ่มความลื่นไหลในการก้าวเท้าในการเปลี่ยนเท้าเวลาที่เราวิ่งนะครับ ถัดมานะครับความรู้สึกหลังการใช้งานบ้างนะครับ เอาเรื่องแรกเอาเรื่องการสวมใส่ก่อนละกัน การสวมใส่รองเท้าคู่นี้ก็ถือว่าเป็นรองเท้าคู่ที่ใส่ง่ายนะครับ ใส่ไม่ยากมากนะครับ คลายเชือกออกมานิดหน่อยก็สวมใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ลิ้นรองเท้าแม้ว่าจะเป็นแบบบางแบบนี้ แต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องที่มันพับตัวอะไร มันก็คงที่มันก็กระชับอยู่ได้แบบสบายๆนะครับ บริเวณหน้าเท้าออกแบบมาค่อนข้างกว้างนะ ค่อนข้างกว้างทีเดียวนะครับ ใส่เข้าไปแล้วไม่โอบรัดนะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกเสียดสีบริเวณข้างเท้าทั้งนิ้วก้อยแล้วก็นิ้วโป้งนะฮะ ตอนที่ใส่เข้าไปตอนที่ยืน ตอนที่ผมยืนนะครับ คู่นี้เนี่ยถ้าเทียบกับคู่เดิมคือรุ่นแรกนะครับ ผมรู้สึกว่ารุ่นที่สองเนี่ยเขาปรับจูนโครงสร้างข้างในมาให้มันใส่ง่ายใส่สบายกว่ารุ่นแรก ผมยืนได้เต็มเต็มเท้ามากกว่านะครับ อุ้งเท้าเราตกน้อยกว่ารุ่นแรก รุ่นแรกนี่ใส่แล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ตรงบริเวณอุ้งเท้า แต่รุ่นที่สองเนี่ยใส่แล้วสบายขึ้น ส่วนบริเวณหน้าเท้าก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของความกระชับ ความกระชับของรุ่นที่สองกับรุ่นที่หนึ่งเนี่ยผมมีความเห็นว่ารุ่นที่หนึ่งเนี่ยจะกระชับกว่านะครับ โดยเฉพาะบริเวณส้นเท้านะ บริเวณส้นเท้าตรงเนี้ย ตัวส้นเท้านะครับ ตรงนี้กับตรงนี้เนี่ย ระหว่างรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองเนี่ย ใส่รุ่นที่หนึ่งแล้วกระชับกว่า ตอนที่วิ่งเนี่ยจะรู้สึกได้เลย เพราะว่ารุ่นที่สองใส่แล้วจะรู้สึกส้นมันจะหลุดขนาดรัดเชือกมาถึง runner loop แล้วนะครับ แต่พอวิ่งแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งวิ่งที่พอทำความเร็วขึ้นไปสัก tempo เนี่ยจะรู้สึกมันจะหลุดหลุดอาจจะต้องแก้ปัญหาโดยการซื้อถุงเท้าที่มันหนาขึ้นนิดนึง โอเค เรื่องของการสวมใส่ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าอีกคู่ที่ใส่ง่ายแล้วก็ใส่สบาย ถัดมาเอาไปใช้งานวิ่งบ้างครับ ใช้งานวิ่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ จ็อกกิ้ง เริ่มใส่เริ่มจ็อกกิ้งเนี่ย คู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ให้ความรู้สึกนุ่มเด้ง แต่ความรู้สึกที่ได้เนี่ยมันต่างจากตอนที่ใส่คู่ Pro หนึ่งนะครับ Pro หนึ่งเนี่ยจะออกไปทางแน่นๆแล้วก็ firm firm เด้งอ่ะแน่น firm เด้งนะครับ แต่คู่นี้เนี่ยมันนุ่มลงมานิดนึงนะครับ ผมว่าเขาน่าจะปรับความหนาแน่นของโฟม ปรับจูนโฟมให้มันนุ่มลงมาหน่อย เพราะว่าคู่นี้ตอนที่ใส่นะครับ เราจะรู้สึกว่ามัน control ยากมาก ด้วยความที่รองเท้ามันสูง แล้วก็มันมีความเด้งๆแบบแน่นๆนะครับ เรารู้สึก control รองเท้าคู่นี้ยาก เวลาที่เราวิ่งเราจะรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับ มันดิ้นไปดิ้นมา นี่ความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกมันจะดิ้นไปดิ้นมา แต่คู่นี้เนี่ยรู้สึกน้อยลงนะครับ รู้สึกใส่แล้ว control ได้ง่ายสำหรับ Adios Pro สอง ทีนี้พอพอผมลองขยับ pace ขึ้นเป็น pace ห้ากับ pace สี่นะครับ ซ้อมแบบ Tempo แล้วก็ Interval ครับ สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือความมั่นคง ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากการที่เขาปรับจูนโฟมให้มันนุ่มลงนิดหนึ่งพอมันมีความมั่นคงเพิ่มขึ้น ผมก็มั่นใจที่จะวิ่งให้มันเต็มที่มากกว่าเดิม แล้วก็ตัว Rocket Shape ของคู่นี้ก็ช่วยเพิ่มความ smooth ในการก้าวเท้าของเราได้ดียิ่งขึ้นเข้าไปอีก ส่วนตัว Lightstrike Pro สอง ชั้นนะครับ Energy Rod ที่อยู่ข้างในเนี่ยก็ช่วยเพิ่มแรงสะท้อนกลับในการวิ่งนะครับ มันช่วยผ่อนแรงเราเวลาที่เรายกต้องยกเท้าขึ้นนะฮะให้เราเหนื่อยน้อยลงกว่าเดิมนะครับ จะมีก็แค่เรื่องเดียวแหละครับที่วิ่งแล้วรู้สึกแปลกๆก็คือตัวส้นของรองเท้ามันหลุดขึ้นมาเวลาที่เราวิ่งนะครับ เดี๋ยวต้องหาวิธีแก้ต่อไป ไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยนถุงเท้าดีไหมหรือต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ อีกนิดนึงนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเพื่อนๆหลายคนมีเจอปัญหาบ้างนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ balance ในการใส่รองเท้า เพราะว่าคู่นี้เนี่ยตัว midsole มันมีการคว้านเข้าไปแบบนี้นะครับ มันต่างจากพวก Pro หนึ่งนะที่เขาไม่ได้คว้านเข้าไป แต่ผมเนี่ยใส่แล้วไม่ได้เจอปัญหานี้นะครับ ไม่ได้รู้สึกแปลกๆ ไม่ได้รู้สึกว่า balance ของการใส่มันจะเสีย เพราะนั้นถ้าเกิดใครที่เจอปัญหาก็ช่วยแชร์ความคิดเห็นกันหน่อยละกันว่าเจอแบบนี้บ้างหรือเปล่านะครับสำหรับ Adios Pro สอง นะครับ คู่นี้เหมาะกับใคร จริงๆแล้ว Adidas วางตำแหน่งของคู่นี้ไว้เพื่อใช้ในการแข่งขันมากกว่าที่จะนำไปใส่ซ้อม ไม่ว่าคุณจะใส่ซ้อมทำความเร็ว ใส่ซ้อมอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันไม่ได้เหมาะสำหรับการเอาไปใส่ซ้อม เพราะว่าเทคโนโลยีที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็น Lightstrike Pro สอง ชั้น Energy Rod Carbon Plate หรือแม้แต่กระทั่งตัวยาง outsole ด้านนอกที่ใช้ของ Continental และเป็นยางแบบ slick นะครับ นั่นคือยางแบบบางที่มีความทนทานต่ำ รองเท้าคู่นี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับการใส่ซ้อมเลย มันเหมาะสำหรับการใส่แข่งในวันที่คุณจะไปแข่งขันมากกว่า ถ้าคุณอยากจะใส่ซ้อม หารองเท้า Adidas เขาก็ออกแบบรุ่นอื่นๆมาให้อยู่แล้วที่ผมเคยรีวิวไปนะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น Boston สิบ ใส่ได้แบบ Daily Trainer เลยนะฮะ ใส่ซ้อมได้ทุกวันทุกระยะเลย ส่วนใครอยากจะซ้อมทำความเร็วก็จะมีตัว Adios หก นะที่สามารถใส่ทดแทนกันได้นะครับ หรือใกล้ๆนี้ก็คงจะมีตัว Takumi Sen เจ็ด ออกมาอีกคู่หนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าคู่นั้นเขาวางตำแหน่งไว้ที่ตรงไหนนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคู่นี้เหมาะกับใคร เหมาะสำหรับนักวิ่งที่หารองเท้าใส่ในวันแข่งขันที่ต้องการสร้างสถิติของตัวเองที่ดีที่สุดในวันแข่งขันนะครับ ซ้อมมาอย่างดีแล้ว เตรียมตัวมาอย่างดีนะครับ ฝึกซ้อมมาอย่างเข้มข้น แล้ววันจริงก็ใส่แรงไปให้สุดกับรองเท้า Adios Pro สอง คู่นี้ไปเลย ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับ Adios Pro สอง นะครับ ขนาด เก้าจุดห้า ยู เค สิบ ยู เอส น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง กรัมครับ drop อยู่ที่ สิบ มิลลิเมตร ส้นเท้าสูง สามสิบเก้าจุดห้า หน้าเท้าสูง ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท ซึ่งเพื่อนๆอาจจะหาไม่ได้นะ แต่ เจ็ดพัน บาทผมเห็นอยู่บนแอปพลิเคชันของ Adidas จะมีขาย แต่เป็นไซส์เล็ก ไซส์เบอร์ เจ็ด อย่างเงี้ย เป็นผู้ชายคงไม่ได้ใส่อะต้องเป็นผู้หญิงอาจจะใส่ได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ Adios Pro สอง ก็ต้องหา resale เอา หากับตลาดมือสอง หาในพวกใน Facebook กลุ่มที่เขาขายของกันนะครับ เผื่อจะเจอนะ อาจจะไม่ได้ราคา เจ็ดพัน นะครับ อาจจะได้แพงกว่านั้น หรือถ้าเจอมือสองราคาดีๆ ก็อาจจะถูกกว่า เจ็ดพัน ก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เพื่อนๆที่เป็นแฟนของ Adidas รู้สึกยังไงกับคู่นี้บ้างครับ Adidas Adios Pro สอง นะครับ หรือใครที่ได้มีโอกาสลองใส่คู่นี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้าง ช่วยบอกกันด้วยนะครับ และในคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับคู่นี้กัน Prime X ว่าเป็นยังไง แต่ผมบอกได้เลยนะ ตอนที่ใส่คู่นี้เนี่ย เรารู้สึก control ยากนะ คู่นี้เนี่ย หนักกว่าเดิมอีก <laughs> โอเค วันนี้ผมปอจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดีลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีครับ